ตราบใดก็ตามที่คุณมีกิเลสมากกว่าประสิทธิภาพของคุณเนี่ยคุณจะเริ่มเงินขาดมือแล้วถูกต้องปะเพราะคุณจะเอาเงินเนี่ย ไปลงที่กิเลสหมดแต่ถ้าสมมติว่าคุณมีกิเลสน้อยกว่าประสิทธิภาพของคุณเนี่ย คุณจะมีเงินเหลือซึ่งแน่นอนทุกคนอยากรวยหมดอยากมีเงินเยอะๆหมดอ่ะผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะแต่สิ่งหนึ่งที่คุณต้องยอมรับให้ได้คือคุณมีความสามารถที่จะถึงตรงนั้นหรือเปล่ามันง่ายมากเลยนะเอาจริงๆนะถ้าผมเลือกได้อย่างหนึ่งผมจะเลือกเพิ่มประสิทธิภาพให้ตัวเองประสิทธิภาพในการหาเงินประสิทธิภาพในการมีความสุขประสิทธิภาพในการที่จะบังคับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยโดยที่ลดกิเลสลงแน่นอนทุกคนอยากได้อยากมีเว้ยผมเองก็อยากได้อยากมีทุกคนเราทุกคนล้วนมีกิเลสเอาตรงๆเลยคือถ้าเป็นผมผมก็ใช้คำว่าสำเนียกตัวเองนะว่าเฮ้ยเฮียแม่งเรามี performance เท่าไหร่วะขีดจำกัดเราเท่าไหร่วะคือถ้าเรามีประสิทธิภาพเท่านี้แล้วเรามีกิเลสเท่านี้เนี่ยมันจะเขาเรียกว่าศีลเสมอกันมันจะชนกันพอดีอย่างเงี้ยโอเคพอไปได้แต่ถ้าเรามีประสิทธิภาพการทำงานที่มากกว่ากิเลสเมื่อไหร่เนี่ยเราเองก็จะมีเงินเก็บหรือเราเองก็จะมีความสุขคือลดกิเลสลงนะครับแต่ถ้าเรามีกิเลสที่มากกว่าประสิทธิภาพเนี่ยอันนี้คือชิบหายเลยคือหมายความว่าเรามีความต้องการมากกว่าสิ่งที่เราได้รับอะอยากได้นู่นอยากได้นี่อยากทำอะไรที่มันเกินตัวมันก็จะเกิดการกู้หนี้ยืมสินเกิดการกู้หนี้นอกระบบอะไรต่างๆนานาเป็นงูกินหางอะไรต่างๆนานาที่ผมยกตัวอย่างให้เลยนะก็คือการที่คุณใช้เงินเกินตัวคุณบริหารเงินไม่ดี เคสนี้เรื่องจริงนะการบริหารเนี่ยก็ขึ้นต้นด้วยว่าการบริหารชีวิตแล้วเนี่ยมันคือการบริหารทุกอย่างบริหารความสุขตัวเองบริหารกิเลสตัวเองรวมถึงการบริหารเงินดังนั้นถ้าเลือกได้สำคัญอย่างหนึ่งคือมันคือการบริหารเงินถ้าคุณมีรายรับที่จำกัด คุณก็ต้องยอมรับในสิ่งที่คุณเป็นให้ได้ก็คือมีเท่าไหร่ใช้เท่านั้นแหละอย่าใช้เกินตัวพยายามอย่าเป็นหนี้แค่นั้นเองเป็นหนี้ได้ไหมเป็นหนี้ได้แต่เป็นหนี้ที่ มีความสุขเป็นหนี้ที่คุณต้องการมันจริงๆอย่างเช่นโทรศัพท์พังเงี้ยโอ้โหไม่เป็นหนี้ก็ไม่ได้รถพังไม่เป็นหนี้ก็ไม่ได้อยากซื้อบ้านไม่เป็นหนี้ก็ไม่ได้ถูกต้องไหมใครจะเอาเงินสดมาซื้อบ้านวะ ไม่มีทางผมเองก็ไม่เอาเงินสดไปซื้อบ้าน นะครับทุกคนเป็นหนี้ได้หมดแต่เราต้องยอมรับในตัวเราว่าเราสามารถผ่อนได้ไหมผ่อนไหวไหม ถูกต้องป่ะผ่อนไหวผ่อนชัวร์ผ่อนได้นะผ่อนได้มึงเอาเลยแค่นั้นเอง แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณต้องรู้ตัวเองก่อนอย่าคิดเอาเองแล้วอย่าคิดเข้าข้างตัวเองเด็ดขาดว่าเดี๋ยวกูก็ผ่อนได้แบบนี้ไม่ได้คือผมไม่ได้ว่าการผ่อนเป็นเรื่องไม่ดีการผ่อนเป็นเรื่องดีอยู่แล้วคุณได้ของมาใช้แล้วคุณก็ให้ผ่อนใจอีก10 เดือนแต่ว่าคุณต้องมั่นใจว่าไอ้สิ่งที่คุณผ่อนนั้นหรือว่าหักลบกลบหนี้นั้นมันจะไม่ เกินความสามารถหรือว่าไม่เกินรายรับไม่เกินรายรับของคุณที่คุณได้รับมาอันนั้นแหละถือว่าเป็นการผ่อนที่ดีอันนี้ผมชอบตรงนี้คุณสามารถใช้ของได้คุณสามารถผ่อนได้อะไรสบายๆอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ติดเครดิตอะไรว่ากันเถอะสุดท้ายมันก็มีไม่มีทางเลือกไม่กี่ทางก็คือ1คุณต้องลดกิเลสลงให้มันพอดีกับรายได้ของคุณ2คือคุณเพิ่มรายได้ของคุณเพื่อสนองกิเลสคุณมีอยู่2อย่างแค่นั้นเองถ้าคุณลดไม่ได้นะคุณก็ต้องหารายได้เพิ่มเพื่อมาสนองกิเลสของคุณแต่ถ้ากิเลสคุณมากแล้วคุณยังหารายได้ไม่ได้คุณต้องลดกิเลสลงเพื่อให้มัน balance กันไม่งั้นความชิบหายจะมาเยือนสุดท้ายแล้วเราก็จะรู้จักประมาณตัวประมาณตนมีเท่าไหร่ใช้เท่านั้นพยายามหาความสุขกับสิ่งที่มีให้ได้ถ้าคุณยังมีความสุขกับสิ่งเล็กๆไม่ได้คุณก็มีความสุขกับเรื่องใหญ่ๆไม่ได้จริงๆ